Profession มากเพราะว่ามันเป็นเรื่องปัญหาสังคมที่ใหญ่พอสมควรครับขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์วิเชียรก็ เวลาเราล่วงเลยมาเยอะแล้วนะฮะก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ท่านที่สองเลยนะครับอาจารย์จารุวรรณครับ
ค่ะก็วันนี้สวัสดีนะคะวันนี้เปลี่ยนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะลงมาทางใต้นิดนึงก็คือมาที่ภาคตะวันออกนะคะก็วันนี้ดิฉันดร.จารุวรรณเกษมทรัพย์นะคะจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องทางเลือกทางรอดของเกษตรกรที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะวันนี้คงจะต้องรับทราบแล้วค่ะว่าทางเลือกกับทางรอดของชุมชนที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างนะคะ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะตั้งอยู่ที่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะอยู่บริเวณทางด้านเหนือนะคะทางด้านซ้ายก็อยู่ติดกับกรุงเทพมหานครที่หนองจอกนะคะด้านบนขึ้นไปคือที่จังหวัดนครนายกนะคะฝั่งขวาขึ้นไปก็จะเป็นปราจีนบุรีนะคะซึ่งในวันนี้นะคะดิฉันก็มีคลิปวิดีโอนะคะเป็นคลิปลับเลยนะคะไปถ่ายทำที่พื้นที่เลยเป็นเรื่องสภาพปัญหาของเกษตรกรที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะเกี่ยวกับการจัดการน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือภัยแล้งมาให้ชมนะคะ
อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ประกอบด้วยเขตปกครอง 10 ตำบล ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพาะปลูกข้าวนาปรัง สวนผลไม้ เช่น มะม่วง มะพร้าว และขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอีกด้วย ในปัจจุบันอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ประสบปัญหาน้ำท่วม ภัยแล้ง และน้ำเค็มหนุน ซึ่งส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร และรายได้ของเกษตรกร จากข้อมูลการพยากรณ์ของกรมทรัพยากรน้ำ รายงานว่าจังหวัดที่มีพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมซ้ำซากได้แก่ จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดจันทบุรี ปัญหาน้ำท่วมในอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ในปีพุทธศักราช 2554 เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนตุลาคม โดยน้ำมีทิศทางการไหลมาจาก 3 ทิศทางได้แก่ ด้านทางทิศตะวันออก จากแม่น้ำนครนายก แม่น้ำปราจีนบุรี และแม่น้ำบางปะกง ทำให้เกิดน้ำท่วมในตำบลโยธกา และบางขนาบ ด้านทิศเหนือรับน้ำจากคลองหกวาทำให้เกิดน้ำท่วมในตำบลดอนเกาะกา ด้านทิศตะวันตกรับน้ำจากกรุงเทพมหานครโดยผ่านเขตหนองจอกเขตลาดกระบังผ่านมาทางคลอง13ทำให้เกิดน้ำท่วมในตำบลบึงน้ำรัก จากข้อมูลการพยากรณ์ของกรมทรัพยากรน้ำรายงานว่า จังหวัดในภาคตะวันออกที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยแล้งคือปราจีนบุรีนครนายกและฉะเชิงเทราโดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่เกษตรกรรมท้ายน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอบางน้ำเปรี้ยวประกอบกับในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมน้ำเค็มจากทะเลจะหนุนย้อนเข้ามาตามแม่น้ำบางประกงทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกได้ เนื่องจากยังไม่สามารถป้องกันน้ำเค็มได้อย่างสมบูรณ์
นั่นคือสภาพปัญหานะคะของชุมชนเกษตรกรนะคะที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะว่าเขาเจอทั้งปัญหาทั้งภัยแล้งด้วยแล้วก็น้ำเค็มด้วยนะคะแล้วก็น้ำท่วมด้วยมีทั้งหลายๆปัญหาเลยนะคะ นั่นหมายความว่าอันนี้นะคะก็คือจากที่ได้ลงไปทำวิจัยนะคะเรื่องชุมชนบางน้ำเปรี้ยวและก็ใช้ข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศของจีสตานะคะก็เลยนำมาทำสรุปเป็นแผนภูมิภูมิประเทศนะคะพบว่าบริเวณที่เกิดมีก็จะแบ่งโซนของพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยเป็นด้วยกันประมาณ3โซนด้วยกันนะคะก็คือบริเวณทางซ้ายสุดที่ติดกับกรุงเทพมหานครด้านนี้นะคะคือที่ตำบลบึงน้ำรักบริเวณนี้เคยมีความถี่ของการเกิดภัยน้ำท่วมเพียงแค่ปี1ครั้งต่อ10ปีน้อยมากซึ่งก็คือไม่ใช่ extreme เลยชาวบ้านก็เลยไม่ใส่ใจดังนั้นในช่วงน้ำท่วม2554ที่ผ่านมาชาวบ้านพอไม่ใส่ใจปุ๊บก็เลยไม่มีการเตรียมการหรือป้องกันใดๆทั้งสิ้นทำให้ได้รับความเสียหายจากตรงนี้มากพื้นที่บริเวณนี้คือจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมมากค่ะอันที่2คือบริเวณตอนกลางของอำเภอบางน้ำเปรี้ยวบริเวณนี้เป็นที่ดอนดังนั้นจึงเกิดเป็นสภาพภัยแล้งนะและยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูร้อนนะในช่วงประมาณสักเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม จะมีปัญหาเรื่องน้ำเค็มหนุนนะคะทำให้น้ำเค็มก็จะเข้ามาตามคลองต่างๆทำให้เขายิ่งใช้น้ำไม่ได้ยิ่งขึ้นทำให้มีปัญหาภัยแล้งหนักมากยิ่งขึ้นบริเวณนี้แต่เนื่องจากว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นบริเวณนี้เกิดขึ้นทุกปีดังนั้นเขาก็เลยมีรูปแบบในการรับมือกับปัญหาภัยแล้งตรงนี้อย่างดีเรียบร้อยแล้วอะค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันพื้นที่ด้านนอกตรงบริเวณที่อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นที่ราบลุ่มเกิดจากอยู่ทั้งลุ่มอยู่เกิดจากบริเวณอยู่ในบริเวณที่ตั้งของสองแม่น้ำคือแม่น้ำปราจีนบุรีแล้วก็แม่น้ำนครนายกรวมกันเป็นแม่น้ำ บางปะกงทำให้เขามีวิถีชีวิตที่ต้องเหมาะสมให้สอดคล้องกับบริเวณนี้คือเขาจะเกิดน้ำท่วมทุกปีนะคะทุกครั้งเลยทำให้เขามีรูปแบบในการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมแล้วในขณะเดียวกันในช่วงประมาณมกราถึงพฤษภาเขาก็ เจอปัญหาน้ำเค็มหนุนจากแม่น้ำบางปะกงด้วยดังนั้นเขาก็จะมีรูปแบบในการปรับตัวทั้งภัยแล้งน้ำท่วมแล้วก็น้ำเค็มหนุนด้วยค่ะ นั่นหมายความว่าเกษตรกรที่จะเลือกมาเป็นตัวอย่างให้ดูในวันนี้นะคะก็คือจะเลือกมาแค่2ชุมชนก็คือที่ตำบลพงอากาศที่เมื่อกี้ด้านล่างมีรูปแบบคือมีการรับมือกับปัญหาภัยแล้งใช่ไหมคะและอีกชุมชนหนึ่งก็คือทางด้านตำบลโยธกาซึ่งมีรูปแบบในการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมอะค่ะ อันนี้นะคะก็คือเราได้เลือกชุมชนที่มีรูปแบบในการปรับตัวอยู่2ที่คือชุมชนบ้านพงกฐินตำบลพงอากาศซึ่งเจอปัญหาภัยแล้งนะคะทุกปีแล้วเขาก็มีรูปแบบในการปรับตัวแล้วนะคะ โดยมีการเปลี่ยนพันธุ์พืชเป็นพืชระยะสั้นก็คือข่ากับตะไคร้นะคะเป็นพืชที่ทนแล้งเห็นไหมคะที่ปลูกตามแนวคันนา และในขณะเดียวกันชุมชนบ้านบางเชือกเขาที่ตำบลโยธกาซึ่งอยู่ริมของแม่น้ำบางปะกงเขาก็มีการปรับตัวต่อการเกิดภัยน้ำท่วมนะคะก็คือเขาจะมาทำประกอบอาชีพพวกจับสัตว์น้ำแล้วก็ทำประมงมากขึ้นนะคะซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวดูคลิปวิดีโอต่อแล้วกันนะคะว่าสองชุมชนนี้เขามีรูปแบบรายละเอียดในการปรับตัวยังไงบ้าง
เนื่องจากยังไม่สามารถป้องกันน้ำเค็มได้อย่างสมบูรณ์ เกษตรกรส่วนใหญ่ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวยังไม่มีมาตรการในการรับมือภัยต่างๆเหล่านี้อย่างชัดเจนนอกจากชุมชนบ้านพงกระถินหมู่ 11 ตำบลโพรงอากาศและบ้านเชือกเขาหมู่ 1 ตำบลโยธกา บ้านหมู่ 18 บ้านพงกระถินเป็นหมู่บ้านที่มียุทธศาสตร์ในการปรับตัวสู้ภัยแล้งและน้ำเค็มหนุนโดยงดการปลูกข้าวในช่วงฤดูแล้งและสูบน้ำจากคลองเข้าเก็บไว้ในบ่อใช้ส่วนตัวเพื่อจะเป็นแหล่งน้ำสำรองในการปลูกพืชผักสวนครัวเช่นข่าตะไคร้และใช้ในการเลี้ยงปลาเป็นต้น
ก็ในพื้นที่เราเนี่ยนะครับ พื้นที่ตำบลโพโอกาสเนี่ยก็ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำมากนะครับ ในทุกปีนะครับ ในทุกๆปีก็เพราะประชากรส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะมีอาชีพในการด้านเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าวเนี่ยนะครับ เป็น ก็ 90% ของพื้นที่เลยนะครับ ที่ปลูกข้าวนะครับ ก็อยากจะให้ทางราชการเนี่ยนะครับ ได้ พิจารณาจัดสรรงบประมาณลงมาช่วย โดยเฉพาะของทางด้านกรมชลประทานนะครับ มา ดำเนินการขุดลอกคูคลอง เพื่อที่จะได้มีน้ำมาให้เกษตรกร ได้ทำการเกษตรได้มากขึ้นนะครับ ได้เพียงพอด้วยนะครับ
ว่ากรณีแบบนี้ต้องพยายามเตรียมดูนะเพื่อประกาศภัยแล้งต้องประกาศคือให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นผู้ประกาศภัยแล้งขึ้นมา เพื่อที่จะสรรงบประมาณ แบบผ่านอบต.ผ่านอะไรต่างๆก็ถ้าหมู่ไหนไม่ประกาศภัยแล้งมันก็ไม่ได้เข้าโครงการช่วยเหลือ ในเขตนี้จะทุกหมู่บ้านเป็นประกาศภัยแล้งเพราะว่าน้ำมันไม่มีน้ำที่จะไหลเข้าแบบ น้ำทางแม่น้ำบางปะกงเป็นแม่น้ำที่ว่าช่วงนี้มันเค็มน้ำเค็มยังไม่ลง เขาก็ปิดประตู ทางคลองทางเขตคลองแสนแสบ ก็ไม่มีน้ำที่จะปล่อยเข้ามาทางฝั่งนี้ก็เลยแล้งแต่ถ้ากรณีน้ำเยอะ ทางอำเภอเมืองก็จะปล่อยน้ำเข้ามา แล้วทางแม่น้ำบางปะกงก็จะปล่อยเข้ามาทางนี้ก็ท่วมคือเขาเรียกแล้งซ้ำซากท่วมซ้ำซากในเขตนี้ลักษณะแบบ
ผมเคยทำเที่ยวนั้นก็10 กว่าไร่ก็ได้ประมาณ30 ถังได้มั้ง ครับ
จริงๆมันต้องได้กี่ถังคะ30 10 ไร่
10 กว่าไร่เนี่ยไร่ก็70-80 ถังเนี่ยมันธรรมดาต้องได้แล้วครับ
โอ้ก็หายไปครึ่งนึงเลยเนาะ
อ่าครับ นะ
อ๋อแล้วที่หายไปครึ่งนึงเนี่ยไอ้ที่บอกว่าเหลือแค่30ถังเนี่ยมันเป็นข้าวแบบเต็มเม็ดไหมคะหรือยังก็คง
ไม่ค่อยเต็มแล้ว
ไม่ค่อยเต็มแต่คือก็คือยังพอขายได้
ครับ ครับพอขายได้
แต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยคือไม่ได้เลยต้องทิ้งเลย
ทิ้งเลยไม่ได้เกี่ยวแล้ว เกี่ยวมาก็ใช้
บ้านหมู่หนึ่งบ้านบางเชือกเขา ตำบลโยธกา มียุทธศาสตร์ในการปรับตัวสู้ภัยน้ำท่วม ภัยแล้ง ภัยน้ำเค็มหนุน โดยงดการปลูกข้าวในช่วงฤดูแล้ง และน้ำหลาก และปลูกพืชผักสวนครัวอายุสั้น จับกุ้งในแม่น้ำ และเลี้ยงปลาในกระชังมากขึ้น
เพราะว่าเกิดการทำนาปังเยอะ
นาปัง
นาปังเยอะแล้วปกติน้ำของที่เนี่ยเราใช้น้ำที่ไหนทำนาคะ
น้ำในแม่น้ำครับน้ำลำคลอง
แม่น้ำ
ลำอยู่ตอนปลายน้ำน้ำมันส่งมาไม่ถึง
แล้วคะ
และน้ำทะเลหนุนขึ้นมากลายเป็นน้ำเค็มครับทำนาไม่ได้
แล้วที่บอกว่าอยู่ปลายน้ำนี่คือปกติแล้วเนี่ยปลายน้ำของเรานี่คือเรารับน้ำจากที่ไหนมาคะ
รับน้ำจาก นครนายกรังสิต ออกมาตามคลองครับ
ทีนี้เผยว่าช่วงนี้เขาทำนามากขึ้นเพราะว่ามีโครงการประกันราคาข้าวแถวปราจีนบุรีแถวนครนายกแถวอยุธยาก็เลยทำนามากขึ้น
ครับ ครับผม
มันก็เลยเป็นไงคะ
เกิดความแห้งแล้งน้ำดันขึ้นไปข้างบนใช้น้ำกันเยอะครับ แถวตอนปลายน้ำเลยกลายเป็นน้ำเค็มทำนาไม่ได้
แล้วปี ช่วงที่ท่วมเนี่ยผู้ใหญ่ทำอะไรอ่ะ
หาปลาครับ
หาปลาจับปลาไงคะผู้ใหญ่
ลงเบ็ดลงตะไคร่ครับ
หรอลงไปลงในแม่น้ำหรือว่าลง
ในนาครับ
ถ้าเจอน้ำท่วมนี่เขาก็จะเปลี่ยนจากอาชีพการทำนาก็คือช่วงนั้นเขาจะไม่ทำนานะคะเขาก็จะใช้ วิธีเปลี่ยนอาชีพก็คือไปทำการประมงแทน หรือไม่ก็ออกรับจ้าง
แล้ว
ช่วงภัยแล้งก็เขาก็จะมีปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทานเองมั่งแล้วก็ยังอาชีพการประมงอยู่เหมือนกัน
ไอการเลี้ยงปลาในกระชังนี่ถือว่าเป็นแนวทางในการปรับตัวของเกษตรกรแถวที่นี่ด้วยไหมคะ
อันนี้มันเป็นผลพลอยได้เนื่องจากปลาในกระชังนี่เขาจะปลูกในแม่น้ำอยู่แล้วเขาจะเลี้ยงในแม่น้ำอยู่แล้วแล้วนี้ว่าการเลี้ยงในแม่น้ำนี่คือบ้านเขาอยู่ริมแม่น้ำเขาก็เลยเป็นผลพลอยได้ว่าเขาเลี้ยงปลาในกระชังแต่แล้วก็มันก็ดีตรงที่ว่าเขาไม่ต้องใช้พื้นที่
นั่นหมายความว่าทางเลือกดังกล่าวอาจไม่ใช่ทางรอดที่เหมาะสมที่จะลดความเสี่ยงทั้งหมดในอนาคต
เป็นไงบ้างคะก็คือชุมชนของเกษตรกรที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะจุดที่จะเป็นปัญหาจริงๆก็คือน่าจะเป็นบริเวณทางตอนกลางที่มีปัญหาภัยแล้งแล้วก็น้ำเค็มหนุนด้วยใช่ไหมคะแล้วบริเวณทางขวามือที่ลุ่มแม่น้ำบางปะกงคือเจอปัญหาน้ำท่วมด้วยซึ่งทั้งสองชุมชนเขาก็มีรูปแบบในการปรับตัวกับภัยแล้งซึ่งเป็นกับปรับตัวในเชิงรุกที่เขา ปัจจุบันก็ทำอยู่แล้วนะคะ ในการทำปรับตัวตรงนี้อยู่แล้วรับมือกับปัญหาตรงนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งกับน้ำท่วมแต่ในอนาคตโลกมีการเปลี่ยนแปลงโลกมีพลวัตโลกมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงของทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการเปลี่ยนแปลงของทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะคะจากข้อมูลนะคะภาพฉายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคตนะคะจากแบบจำลอง XHAM นะคะ A2 ได้นำมา downscale ในระดับภูมิภาคนะคะโดย Start AC นะคะพบว่าในปีพ.ศ. 2550 2000 โดยใช้ข้อมูลฐานคือ 2533 ถึง 2552 นะคะเป็นฐานแล้วก็โพสต์ไปถึงปี 2583 ถึง 2560 คืออีก 30 ถึง 50 ปีข้างหน้านะคะอีก 30 ถึง 50 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็พยากรณ์ไว้คือจะดูข้อมูล 3 ด้านนะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศคือ 1 อุณหภูมิ 2 ปริมาณฝน 3 คือความเค็มนะคะเพราะคิดว่า 3 ปัจจัยนี้จะส่งผลกระทบต่อ เกษตรกรในการทำเกษตรในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะคะจากข้อมูลพบว่าอุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียสนะคะและ ก็จะส่งผลให้อุณหภูมิสูงสุดในเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม อีก 30-50 ปีข้างหน้าจะมีอุณหภูมิสูงกว่า 36 องศาเซลเซียสนะคะแน่นอนที่สุดอุณหภูมิสูงกว่า 36 องศาเซลเซียสจะส่งผลกระทบต่อการผลิตข้าวนะคะและอีกอย่างหนึ่งอุณหภูมิที่สูงขึ้นจะส่งผลกระทบทำให้เกิดการระเหยของน้ำมากยิ่งขึ้นส่งผลกระทบก่อให้เกิดภัยแล้งมากยิ่งขึ้นนะคะอันที่สองคือปริมาณฝน